รื่องราวร้อนๆของพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อนะคะที่ได้ออกมาขอโทษลิซ่า BLACKPINK พร้อมกับแฟนคลับนะคะจากกรณีที่เขาเนี่ยคำพูดของเขานะคะทำให้หลายคนเข้าใจอีกฝ่ายผิดค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ถกเถียงกันมาหลายวันนะคะหลังพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อได้ลงคลิปใน YouTube ซึ่งก็มีการแซวเล่นค่ะระหว่างผู้จัดการส่วนตัวกับมาริโอที่กำลังตัดผมหน้าม้าอยู่นะคะโดยทางผู้จัดการก็บอกว่าจะถ่ายรูปส่งไปให้ลิซ่า BLACKPINK ดูแต่ฝั่งพระเอกหนุ่มกลับเบรกผู้จัดการนะคะแล้วก็พูดขำๆค่ะประมาณว่าก่อนหน้านี้พี่โชผู้จัดการก็ได้ส่งข้อความไปหาน้องลิซ่าอยากให้มาออกรายการของตัวเองส่งคลิปรายการของตัวเองไปให้ดูนะคะแต่กลับถูกอีกฝ่ายบล็อกค่ะเหตุนี้เนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเรื่องที่มาริโอพูดเนี่ยเป็นความจริงนะคะล่าสุดหนุ่มมาริโอก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษลิซ่าแล้วก็แฟนคลับแล้วนะคะซึ่งก็บอกว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเนื้อหาในคลิปที่พูดกันเนี่ยเป็นเพียงแค่การแซวเล่นกับผู้จัดการของตัวเองเท่านั้นนะคะไปฟังเสียงมาริโอกันค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้นะครับโออยากจะขอโทษแฟนคลับของน้องลิซ่าทุกๆคนเลยนะครับที่โอทำให้ทุกคนเข้าใจผิดหรือว่าคิดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับจริงๆแล้วที่โอแซวในคลิปนะครับโอก็คือแซวพี่โชผู้จัดการโอเองนะครับแล้วก็ทางลิซ่าเนี่ยเขาไม่ได้บล็อกผู้จัดการโอจริงๆจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้บล็อกนะครับแต่ว่าในขณะที่เราถ่ายคลิปนะพี่โชเปิดแล้วมันไม่มีสัญญาณครับโอก็เลยแซวผู้จัดการโอเองนะครับโอก็ฝากขอโทษน้องๆฝากขอโทษแฟนคลับของลิซ่าทุกคนนะครับโอเองก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับขอโทษด้วยครับ